โอเคเรียบร้อยค่ะแก้มบุ๋มเอ้ยไม่ใช่น้องมุกดาค่ะพร้อมไหม เอาพวกเธอพร้อมไหมอ่ะอ่ะ
ค่ะ
เอาพระจ๋าวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
เป็นวาเลนไทน์แบบใดคะแบบหวานไหมหรือ
<laughs> แบบใด
เป็นวาเลนไทน์แบบใดก็เป็นวาเลนไทน์ที่ไปพักผ่อนต่าง
ว่าแบบ
อืม
จังหวัดค่ะพอดีแบบบังเอิญได้ไปต่างจังหวัดพอดีก็เลยอยู่ยาวแล้วก็กลับมา
อืม happy แค่ไหนวาเลนไทน์
ใช่ค่ะ ก็ happy ดีค่ะ happy มีความสุขอยู่ทะเลมองฟ้ามองอากาศ
เออ <laughs>
ใช่ค่ะ
มันเป็นแบบว่าวาเลนไทน์ที่เรา in love ไหมคะ
ก็เป็นวาเลนไทน์ที่ดีค่ะโอ้ in love ขนาดนั้นเลยเหรอก็ก็ก็ถือว่าเป็นวาเลนไทน์ที่มีความสุข
อืม อืม
กับกับคนที่อยู่ในข่าวนะใช่ไหมคะถูกตัวไหมคะ
กับคนที่อยู่ในข่าว
รู้ไหมว่าตอนนี้แบบว่ามีข่าวว่าเรากำลังแบบว่าคบ ใครอยู่ ไฮโซ
ไฮโซท่านหนึ่ง
อ่า ถ้าถ้ามีแบบพูดคุยมีทำความรู้จักอะไรกันแบบเนี้ยณณตอนนี้มุกก็มีคุยอยู่บ้างค่ะใช่แต่ว่า
อืม เป็นเป็นคนเดียวกับที่ไปวาเลนไทน์เลยไหม
คนเดียวกับที่ไปวันคือจริงๆต้องบอกว่าคือทริปนั้นน่ะค่ะเราไม่ได้ไปกันเราไปกันหลายคนมากมันไม่ใช่แบบเป็นกลุ่มเพื่อนที่แบบรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็แบบเออเที่ยวพักผ่อนแล้วก็แบบไปทั้ง
<laughs> เออ
group เลย
อืม
ใช่ค่ะมันมันไม่ได้แบบโอ้ไปกันสองคนหรือว่าอะไรแบบนี้
อืม อย่างคนตอนนี้คนเขาก็ไปหาภาพอะไรอะอย่างไฮโซท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมาปะติดปะต่อกับเรื่องราวแบบว่าเออเป็น ความสัมพันธ์อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆก็รู้จักกันมาสักพักแล้วค่ะด้วยแบบกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปเที่ยวไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเจอกันบ้างอยู่แล้วค่ะก็ไม่ไม่แปลกที่แบบทุกคนจะจะจะเห็นภาพออกมา
อืม จริงๆคนนี้คือสถานะคือ
ใช่ สถานะตเป็นเป็นเพื่อนกันค่ะก็แบบเออคุยกันรู้จักกันค่ะ
อืม
พูดชื่อพูดชื่อเลยได้ไหมได้ไหมคะ
ใช่ พูดชื่อเลยได้ไหม
หรือว่าเอาไปว่าคนคนหนึ่งพอ
เออสามารถพูดชื่อเลยได้
อะไรนะคะ
สามารถพูดชื่อเขาในเออ
ไหมแบบว่าพี่พี่เขียนข่าวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หนูก็ไม่รู้พี่ๆแล้วค่ะ
<laughs>
อ่า
เออ
กับกับคุณสิทธีอะค่ะ
อ่า
อ๋อคุคุณสิทธิ์ใช่ใช่ค่ะเขาชื่อสิทธิ์ใช่ค่ะแต่ว่าก็ก็เป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็สนิทกันประมาณหนึ่งค่ะ
อืม อืม อืมเขาจีบเราไหมอะหรือว่า
ถามว่ามีการคุยไหมมีการคุยกันค่ะแบบก็เขาเรียกว่าอะไรก็ค่อยๆศึกษากันไปค่ะแต่ว่าไม่ได้อยากให้แบบต้องโฟกัสว่าแบบเออเราเป็นอะไรกันหรือว่าสถานะตอนนี้มันเป็นยังไงเพราะว่าเพราะว่ามันก็เราเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่
อืม
เรียกเรียกว่ากำลังทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะทำความรู้จักอย่างนั้นเฉย
จริงๆเราก็ไม่ได้ปิดใช่ไหมเพราะว่าแบบเวลาไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยคนก็แคปภาพ
ๆ จริงๆก็ก็ไม่ได้ปิดนะคะก็อย่างที่บอกว่าเวลาเราไปไหนก็ตามเราไปแบบเป็นกลุ่มใหญ่อยู่แล้วคือเราก็ไม่ได้ปิดแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะเปิดอะไรมากงั้นเราก็อยากแบบชิลๆเรื่อยๆไม่อยากจะต้องแบบโฟกัสว่ามันจะต้องเป็นยังไง
อืม อืม
สักเท่าไรค่ะในในณตอนนี้เพราะว่าก็ยัง
พอเปิด เปิดตัวก็แฟนๆก็ค่อนข้างจะฮือฮาที่เป็นคนนี้เพราะว่าเขาก็ ค่อนข้างจะแบบ
ระดับเออ
ร่ำรวยมีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใจใจใจเย็นๆนะคะทุกคนเราเราก็ยังแบบเป็นเป็นเป็นเพื่อนกันเราก็ทำความรู้จักกันอย่างอย่างที่บอกก็ยังไม่อยากให้ทุกคนแบบโฟกัสไป
ระดับเศรษฐีหมื่นล้านอะไรเงี้ย อืม
ไกลหรือมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าความสัมพันธ์ก็กำลังดีค่ะเป็นเป็นแบบเป็นอะไรที่ดี
อืม อืม เขาน่ารักยังไงบ้าง
ก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีค่ะเป็นคนที่แบบทำให้เราสบายใจ
อืม
กลัวพอเราแบบว่าออกมาพูดถึงอะไรเงี้ยจะยิ่งแบบทำให้หลายคนแบบโฟกัสมากขึ้นไหมคะ
ใช่ คือ มุกก็พูดพูดพูดบอกประมาณนึงเท่าที่มุกรู้สึกว่าอ่ะมันมันก็กำลังดีอะไรเงี้ยคือมุกก็ไม่อยากให้พอทุกคนแบบ ได้ยินปุ๊บอ่ะเอาไปคิดต่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมันก็แบบ มันก็มันก็จะเครียดกันเปล่าๆตัวมุกก็ไม่ได้อยากจะรีบไม่ได้อยากจะอะไรกับกับณตอนนี้มากเราก็ยังมีงานที่แบบต้องโฟกัสด้วยเราก็เลยแบบอยากอยากชิลมากๆอยากแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรไปไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
อืมจริงจริงๆเราศึกษากันมานานหรือยังพี่มุกแบบว่าคุยคุยกัน
ก็สักพักหนึ่งค่ะสักพักหนึ่งใช่
อืมแต่ก็ยังไม่เรียกว่าแฟน
ยังยังค่ะเป็นเพื่อนสนิทค่ะ
<laughs> เมื่อไหร่นะหลายๆคนแบบ
คือคือให้เป็นแบบว่าในแบบเวอร์ชันแบบคนพิเศษได้หรือยังคะแบบสนิทมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ก็ก็ถือว่าถือว่าสนิทมากกว่าคนอื่นใช่ค่ะ
อืม
พี่พี่อยากกดดันหนูได้ไหมคะทุกคน
<laughs> เป็นเรื่องราวดีๆไงเป็นเรื่องราวดี
ใช่ใช่มันก็เป็นเรื่องราวดีๆค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบเออต้องต้องโฟกัสว่ามันมันจะเป็นยังไงอยากแบบค่อยๆเป็นค่อยไปมากกว่า
ๆอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้มุกก็มีแบบอ่าผลงานหนังกับละครที่ก็ยังแบบโฟกัสจริงๆจังๆอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืม
อ่ะอย่างล่าสุดก็คือเข้มก็คือพูดชัดเจนเลยว่าแบบว่าเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยเออหลายคนก็จะแบบว่าเหมือนกับว่า
อืมค่ะ
ตามตามกันไปอะไรอย่างเงี้ยเออเรามองยังไงบ้าง
อืมตามๆกันไปเลย
ตามๆกันไปก็อย่างที่บอกค่ะว่าคือเราก็โตมาด้วยกันเนาะคือแบบเวลาเรามีอะไรนู่นนี่นั่นเราก็ปรึกษากันตลอดอยู่แล้วไม่ว่าคือตอนนี้เราก็เป็นอิสระทั้งคู่ถ้าสมมุติว่าในอนาคตเรามีโอกาสได้ร่วมงานกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ฝากรอติดตามถ้าถ้ามีโอกาส
อืม อืม เขาได้มา
ใช่
ถามอะไรเราก่อนที่แบบว่าเขาจะตัดสินใจไหมพี่
คือทั้งมุกทั้งเข้มทั้งพี่หนิงอะค่ะแล้วก็มีผู้ใหญ่บางคนที่แบบเราสนิทด้วยอะไรเงี้ยคือเรามีการคุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะว่าเออแนวโน้มมันมันจะเป็นยังไงแล้ว
อืม
passion ของของเข้มทั้งของมุก
อืม
มันเป็นยังไงสุดท้ายทุกคนก็ให้เขาเรียกว่าอะไรให้แสดงความคิดเห็นให้แต่สุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินใจก็คือคือเราเอง
ตกใจไหมพอเขามาประกาศแบบอุ๊ย อิสระเหมือนเราเลยเลย
คือณวันที่เราพูดคุยกันอะเราก็รู้ประมาณหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าในวันที่ชัวร์ที่เขาจะพูดอะเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราก็ไม่รู้เราก็รู้พร้อมทุกคน
อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อโอเค
อืมหลังจากนี้โอกาสงานคู่ก็จะเยอะขึ้นได้เลย
เข้าใจได้ ก็ผู้จัดคนไหนนะคะ
<laughs>
ว่างก็เอ้ยไม่ใช่ว่างมีผลงานนะคะแล้วหนูกับเข้มว่างค่ะ
สนใจ วาง
ก็ จริงๆก็ยังรับยังรับคู่กันได้
รับรับรับคู่กันได้ค่ะเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าหนูกับเข้มก็โตมาด้วยกันคือเราเราจะเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการถ่ายแบบถ่าย เอ็ม วี หรืออะไรก็ได้ที่มันอาจจะไม่ใช่โปรเจกต์ที่มันยาวโปรเจกต์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ยังอยู่คู่กันอย่างไปวัดหรือไปอะไรเงี้ยเราก็ยังเจอหน้ากันตลอด
คือไม่ได้อยู่กันคนละเวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ค่ะเราก็ยังอยู่ด้วยกัน
ก็ยังเหมือนเดิม
ใช่เราเราแค่แบบอาจจะเจอกันแล้วไม่ได้ลงรูปหรือว่าแบบอาจจะไม่ได้อัปเดตแต่ถามว่าชีวิตพวกเรายังคุยกันอยู่ตลอดไหมอะพวกเราก็ยังคุยกันแล้ว
อืม อืม
support กันเสมอในทุกๆเรื่อง
แฟนๆมุกเข้มก็แบบกังวลไงเพราะว่าตอนนี้บ้านก็แบบเหมือนยุติชั่วคราวอะเนาะ
อืม อืม คือไม่ไม่อยากให้ทุกคนต้องกังวลค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่มุกพูดไปแรกๆแล้วว่าแบบเข้มมุกคือไม่ไม่มีทางหายไปไหนแน่นอน
แม้เราจะไปมีหวานใจอะไรก็ไม่หายไปไหนแน่นอน
เพราะว่า คืออย่างที่มุกบอกค่ะมุกโฟกัสว่าคือมุกกับเข้มอะเราเป็น partner ที่ดีต่อกันมากแล้วเราก็เรา support กันในทุกๆเรื่องให้ให้มันไปในทิศทางที่ดีฉะนั้นมุกก็แบบอยากให้แบบเป็นกำลังใจให้เราสองคนใน way ของผลงานที่ที่เรามีคู่กันจริงๆ support กันจริงๆ happy กับกับตรงนี้เพราะว่ายังไงในอนาคตตัวมุกก็อาจจะต้อง มีเล่นกับคนอื่นบ้างมีเจอเจออะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆบ้างตัวเข้มก็เหมือนกันก็ต้องเจอคู่คนอื่นหรืออะไรก็ตามก็อยากให้ทุกคน
อืม
support กันค่ะเพราะว่าในอนาคตยังไงสักวันหนึ่งเราสองคนก็มีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตเลย